มันจบแล้วสุรเชษลูกพ่อขวานอกเป็นคนพูดเองไอ้เนี่ยบุกูคุณเออขวาบอกคุณเออขวานคิดว่าน่าจะเป็นคนขายแต่มึงบอกว่ามึงปั่นถูกปะแล้วกูแล้วกูก็เลยถามกูเลยกูก็เลยถามกลับกันนมองในโลกความเป็นจริงอ่ะถ้าพวกกูอยู่อ่ะเทาไม่กล้างทำไรอ่ะเกี็บไม่เห็นเหรอที่ขายฮะทำอะไร พี่บึนกล้าไหนยังมามันจะมาอะไรอย่างเขามาโซนอีกขึ้นมาสิจ้ะเปิดล็อกหน่อยโอ้ยพี่บึนไม่ได้ล็อกแม่แไม่รู้เรื่องเลยนะวันนี้ถ่ายรูปให้อ่ะน่ารักน่ารักเลยอะไรถ่ายรูปส่งไปให้น่ารักดีรูปไหนอ่ะทะลึ่ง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  รัดเข็มคัดเข็มคัดก็ไม่รัดรัดแล้วมุดกิดว่ะจะเล่าอะไรฮะจะเล่าอะไรก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากขนาดนั้นออเามามัอะเฮ้ยชิคกับแขก ก็พอดีก็เรื่องน้ำส้มมาแล้วเป็นไงอะ่ะก็เขาคุยว่าเ,าเขาขอโทษขอโทษเรื่องเรื่องที่เขาบอกว่าเขาแบบทำให้คนอื่นมองเฉยเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วก็มันมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลของเขาคืออะไรอะ่ะ เขาบอกว่าเหมือนกับว่าพอมันมีกดแก๊งมันทาให้แบบเจอกันไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็แบบพยายามมาถ่ายรูปเพราะว่าเห็นแบบบอดี้ถ่ายรูปแล้วแบบเฉินก็โผล่ไปอะไรเงี้ยเอ้าแล้วที่เขาถ่ายกับผู้ชายอีกคนคือคือ,อยังไงนะเขาบอกคือคนอื่นมามาถ่ายแต่ไม่ไีเห็นเขาลงเองนะลูกผ <c oughs> น,น้หงขอโทษครับพี่เฉินครับ เฉชนให้เขาไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรครับโอเคครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภาพที่มารีโมโหคือภาพที่เขาลงเองนั่นเองไม่รู้ดิอันนี้ฉันไม่ได้ฟังจากปากเขาอ่ะฉันฟังจากเพื่อนเขาเพื่อนเขามาพูดมแรกเฉินว่าเฉินจะไม่คุยไงแต่ว่าเขาบอกว่านี่เพื่อนเขามาพูดไงซุสองน้อยอยู่ใช่ไหมตอนนี้ก็ประมาณนั้นมั้ง เราคิดว่าไงอะไม่รู้ดิคิดไม่ออกอะทำตามความรู้สึกอะทำไงอะก็คิดว่าคิดว่าควรทำไงก็ทำอย่างนั้นแหละใครจะไปห้ามฉันได้ถ้าฉันจะทำใส่ลงปะเนี่ยขนมพรรู้สึกตัวเองว่ไปดีกว่านล้ก็ควรมมไม่ไปถึงโรงพยาบาล ไม่ได้ใส่อะแต่ถ้าเจอไม่ถึงโรงพยาบาลคืออย่าัะพานดิร้อเล่นแต่ไม่ชอบเอาอย่าจะพานดิให้มันฟังคืนแล้วกันเขาก็มีผลของเขานั่นแหละแต่ว่าคือฉันก็ไม่รู้ไงว่ามันมันคืออะไรยังไงกันแน่เขาใจปะ แล้วาเขาก็มีเหตุผลเขาอะเอาง่ายๆเลยถ้าถ้าเฉินฟังแล้วเหตุผลเขามันไม่เต็นหรือเปล่าเขาใช่เจ้การดนตรีไปแล้วเจ้าการดนตรีสดครับขอบคุณครับบา กกรรบบไ่เฉเมีอหไ่เหรอยังกวกเต่าดีกว่าสัตว์นี่มารีเจ๊มานรีกินข้าวเลงแล้วบอกพ่อไปหาหมอมาเรียกฮานะามาดูเช็าการดนตีเราลูกบิ๊กเมาท่วม งไม่ได้เดี๋ยวติดเลยกรสิอดี้บิ๊กมอท่วมาเกมนออพี่แอ๋ครับมีคอนเสิร์ตกันเหรอครับพี่ใช่ครับคอนเสิร์ตบิ๊กมอท่วมครับมาดูดิดูได้ดูได้ใช่ไหมครับดูได้ฟรีฟรีมาดูเลยจัดไปครับเขาเล็งดูไว้กันแค่ไหนอน่ยค่ะดูอะไรนะเธอจะไปปะเนี่ยเธอจะไปปะเนี่ย คลิบหายโดนาปไม่มีคนปั๊มหรอไม่มีใครปั๊มผมว่าผมพลาไปกดแน่เลยีอนสไลด์อ่ะกดกสองไว้ไม่ใช้ไม่กดคิปสิสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดินามาด้วยนะครับยห้สัยรื่องก่สาต้องง่อยคอยอ้ Eu fui.

ลบายๆนะป๊าป๊าบายลูกจะต่อยเดี๋ยวสลบสลบแล้วบายๆนะป๊าป๊าครับจกัลูกครัเมาเฉินอสเมยพั้าสถานการณ์บักจะสร้างอัศมินเสมอหนึ่งมองดูสนบแล้วอัินาการบักจะสร้างอสเมียนเสมอจ้าจ้าสนบแล้วเอาใช่ไหม อองสมัยห oh, mm ึห hmm. ึวันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉันมองไม่เห็นดวงใจเธอนั้นมาเลยเชหมือนดวงดาวติดคอยนี้หาโอ๊ยตายหาทางเข้ลลูก จะหลบบ่ฮะจะหลบบ่ไม่อะปลาอย่าปั๊มก็ปาจะหลบกอยู่แล้วเม่กี้สองมาก็จะหลบอยู่แล้วปลาจะแป๊บยาแล้วปลาก็จะแพ้หนูเงี้ยถ้าปลาปั๊มยาก็ปลาเลือดไม่เต็มเลยก็อยากปั๊มนี่ก็ได้จริงก็อยากปั๊มนี่ต่อให้เลือดเต็มยังไงปลาก็แพ้เลือดเต็มเจอกันไม่ได้ถ้าชนะให้เหมือนหนึ่งอะจริงเล่าไปดิขึ้นมาเติมเลือดเลยนอนลงมางมันนานเออหนูไม่มียางั้นก็ลงมาดิ เลือดที่เหลือมามาดิอ้าวเลือดที่เหลืออะไงแล้วถทั้งฟ้าเหลี่ยมอ่ะมาดิ Mặt luôn mê, mà đi Oui, luôn oui, ui Mê, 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 mà mê, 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 มาแล้วครับเนี่ยอยนี่พี่ครับเอ๊ะจังเราใครขับ GTP สีเสียบ้างอ่ะผมแล้วหนึ่งคันครับพี่้วแลให้ผมไม่มี GTP ครับพี่เบลลี่ไม่กูรู้สึกว่าจะมีแต่กูเนี่ยฮะพี่ห<ผ>ม,มึกงงอ๋อไอ้หมึกอ่ะโอเคอ่ะพี่หมึกด้วย่ยงนเชื่ยจะสลบตาหมอกหมอยังหมอยังอย,งอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้จีเนี่ยออกเลยดีแล้วครับไม่ต้องออกหรอก ม่ดิอุยมเหรอไ่่หาตัวมามันชัวร์มึงอมงมึงอะมาแล้วใช่มถ้าเกิดมึงมาถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าถ้าถาเกิดมาจบแล้วสุรเชษนูกพ่อขอมเป็นคนพูดเองไไเนอะบอกข้อฮ่าฮ่า่ ป่นเก่านักเด็กดื้อป่นอะไรเอาได้เอาหมดของลูกกูชอบมากล่ะข้าวจานให้กูแก้แค้นตลอดไอ้เด้อนี่เป็นจิตของโลงวิญญาณมาดิไอสองไอสองไอสองมาเลยไอ้สองมาดิยเจอมาดิยครับน้องไปก่อน หลังมือเมาอะไรอุ้ยอะไรอะไรอุ้ยมาดิมาดิเอาทีสีดทีแล้วพี่ทำเพื่อนดูทีวีสีดำอ่ะมันมีเองับโอเวอร์ไอ้นะเลอนอดเารอนที่เจออยู่ามาดิมาดิอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรไอเดอร์ชนะอีกเดอร์ชนะไอเดอร์อืมออีเดอร์แอชเชิญครับเขาให้รับให้ให้รับดูฟูดบอสไอเดอร์ฮะอืมอีเดอร์ไอีเดอร์อืมอีเดอร์มาเลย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 มาเลจบนะไอเดอร์มาชาร์จแต่ก็โดนป้นเหมือนกันเดอร์สังคูกูเก็บคู่เก็บสอง มาสากครับกิจจานครับจิตจานครับโอเคครับเป๋าเบอร์แปดเก้าหครับมาดิอุ้ยซิลีขออันนึงเอามาลีเป๋าเบอระไรเท่าไหครับ่เจดเก้าครับเจ็ดพันห้าห้าสิบหนึ่งเจ็ดเก้าครับมาลีเป๋าขอบคุณคสามหสี่ครับ เอาไปเลยเชิญได้ข้าวจากชันเดอร์มาแล้วตั้งห้าจานแล้วบอกได้จากฮาน้ำอีกหนึ่งจานเป็นห้าจานแล้วจ้าเฮ้ยไอ้ปพื่อเปล่าอะไรวะน้องเอาข้าวพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงชันเดอร์เลี้ยงชันเดอร์เลี้ยงชันเดอร์เลี้ยงเอาไปกินน้องเชิญทำอะไรลูกเอ็มเดี๋ยวนะกูลูกขุดเอ็มไล่ต่อยผมมันก็ต้องโดนอย่างนี้แหละใช่เออจ้าหมอยังแง่แล้วสลบแล้วพูดไม่ได้ด้วยเนาะ หพอปอยบอกว่ามีมามีเขาเรียกว่าอะไรนะเองเป็นคนขายใช่ปะเอ้ยเองเป็นคนบอกว่าพวกเขาเป็นคนขายเออก็เลยคิดว่าน่ามึงเป็นคนขายแต่มึงบอกว่ามึงปั่นถูกปะแล้วกูแล้วกูก็เลยถามกูเลยกูก็เลยถามกับการแล้วมองในโลกความเป็นจริงอ่ะถ้าพวกกูอยู่อ่ะเขาไม่กล้างทำอะไรครับเกี็บไม่เห็นเหรอที่ขายฮะทำอะไรถามว่าเมื่อกี้ทำอะไร ไม่ต้องนิ่งไม่ต้องนิ่งไม่ต้องนิ่งช็อตไม่ต้องช็อตไม่ต้องช็อตไม่ต้องช็อตมเทำอะไรโอ้ไม่อะอะไรหลบมาทำอะไรเมื่อกี้อ่าเร็วเร็วเร็วไม่ต้องช็อตไม่ต้องแบบไอ้ช็อตเลยก็ต้องขอโทษแทยบอบด้วยครนะยังไงมเนแล้วน่าจะทิ้งแซวแต่ตลอดไม่ได้อะไรไง แต่มาหลบปั๊มเพราะรู้ว่าถ้าเกิดปั๊มไม่เห็นก็จะโดนด่าถูกไหมหรือไงตัวอะไรอะเฉยเดี๋ยวปั๊มเล่นเลยเออถามอาถามแล้วหลบหลบมาปั๊มทด้ไมไอ้หมึกไอ้หมึกไปคนขายฮะหลบปั๊มเพื่อว่าไงเยอะเดี๋ยวกางเกงในออกก็หล่อคาเยอะกางเกงในออกขายอ่ะอยากโดนด้วยคนไหมอยากเข้าโรงพยาบาลไหมถามว่าความมาผมละ ก่อนแล้วเพื่อเพรเนี่ยออ๋ใช่เลยต่อเพื่อเพรเนียแอบาปมเงียบให้เห็นหรือไงฮะคือเนียนเลยหรือไงถามตอบมาสิจิตมากก็ไม่ได้แอบอะไรเลยเมื่อกี้เจียนเลยนะพอเดินมาทักก็เจียนเลยนะหรือไงแล้วความแล้วความหาฮะเจียนเลยคือแม่งผมแม่งไม่รู้อะไรโดนใจให้ผมแบบว่าไม่ต้องเสือไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วผมเห็นเจอสิบกระถาใช่ป่ะล่ะจ้าผมก็เลยแอปไว้ อ้าเราอ้าวเราบอกว่าที่พี่ตะกอนโพดอะว่าใครว่าใครขายใช่ไหมเออผมก็เลยความรู้สึขึ้นมาผมก็ถ่ายรูปเลยถ่ายว่ากูอยู่ตองไหนตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่เฉินครับตามไปครับเอาเงินที่ภูเขาด้วยครับหกหมื่นโอเคได้ครับแปดเก้าหกค่แป๊บนึงนะครับได้เลยแล้วก็เรียกเรียกไอ้มึกมาคุยทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะ ขาขาจุดสิบตอนแรกก่อนครับอ่ะเอาวันเลยเหรอตอนแรกต่อตาเลยพี่ก็ไม่เป็นไรพี่ถามก็ไม่ตอบด้วยน้องก็จ่ายแล้วช่างมันราวมันล่ะไงก้อนมันหนักใจไงเป็นลูกคนไงมันก็ไม่กล้าคุยที่เฉยก็ไปได้นะครับโทรมาหาผมให้ผมไปคุยให้เไม่ภูเขาแต่พี่ขอพี่อยากได้วัตถอนี้ได้บ้างสักสิบเหรียญเดี๋ยวได้วัตคอยด้วยางสิบเหรียญเออสิบเหรียญได้ปหม ต้องต้องไปให้คนที่มีเยอะๆมาพี่ตอนนี้ผมเขาไหนมีเยอะบ้างใครใครมีเยอะผมมีอยู่เจ็ดแหล่ะนะพี่พี่เอาไปหกก็ได้ครับเอ้ยไม่เอาพี่ขอตังค่าก็ได้ขอตังค่าขอตังค่าก็ได้ขอตังค่าพอเจ็ดแหล่งไม่ทำกระสุนแต่เก้าหกครับพี่ขอไม่ทำกระสุนเลยหมดวะขอบคุณครับแปดเก้าศูนย์ใช่ไหมครับพี่แปดเก้าหกครับแปดเก้าหกครับเอาแปดเก้าหก ไอ้ผู้เขาก็เดี๋ยววันฟรีเดย์พี่จะเก็บวัดคอยเลยนะถ้าเกิดแบบว่าพี่ขอไอ้เคาไหนจ่ายวัดคอยอ่ะก็เอาฟรีเดย์วันนั้นไปเลยโอเคคือยังไงนะครับพี่เฉินเดี๋ยวมันมีวันฟรีเดย์ที่พี่คุยกันว่าคนอื่นอยากขายยาอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่ก็ปล่อยหมดเลยจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมีปัญหากันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใครอยากขายใครเลยที่นี้คือใครใครที่ให้วัตคอยก็คือมีมีโอกาสได้ได้ทำใช่ครับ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 แล้วมันต้องใช้กี่เหรียญครับพี่อาจจะขอแค่สิบเหรียญพอครับแค่สิบเหรียญพอโอเคครัับบโอเเเคคครรดยยววผมมุ่้ ครับว่าไงบินคือเอเรื่องปูนนะพี่คือพี่บอกว่าวันธรรมดาพี่ก็ปล่อยใช่ปะใช่ครับใช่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 คือปล่อยปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาคือใครมาก่อนก็คือใครมาก่อนได้ก่อนไปเลยเออแต่คือมันเป็นฟิวมันเป็นฟิวที่ว่าถ้าสมมติว่าผมมีหลูกนี้ใช่ไหมอ่าสมมติว่าผมมีหลูกหม,มูถุงเนี่ยอ่าถแต่ถ้าเกิดว่าแบบเราเรา,เรามาก่อนเนี้ยเราจบใช่ปะ ถ้าเรามีลูกของเราแล้วเราก็จบ,จบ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 ไปแล้วมีคนมาขอแบ่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยไม่แบ่งได้ปะเราว่ามันมันทำลูบพังอลพี่อันนี้ก็คือมันมีมันมีผลต่อพวกคนจบปูนจริงนะแบบว่าจากที่แบบรายเดิมยี่สิบไม่ได้สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาตำรวจเจอเขาไล่จกเราไงพี่นึกออกปะก็เป็นอย่างนี้แล้วกันถ้าเขาจะขอแบ่งจบในช่วงเวลาที่เราลูบเราจดไว้ก็ขอไปวอลคอยมาจบแล้วก็แบ่งเขาไปตามมนเลยก็ให้ตามจำนวนวอลคอย,อ<ะ>คอย อืมก็หนึ่งกองก็หนึ่งเหรียญก็แบ่งมาเลยแค่นั้นเองง่ายๆโอเคปะอบบนั้นเลยใช่ไหมเออก็หนึ่งกองไม่เจ้ากี่กองอ่ะห้ากองเอามาห้าเหรียญสิบกองก็สิบเหรียญแก็ได้ก็ดได้อยากได้วัดคอยไงนพี่บอกพี่บอกพี่บอกพวกต่างๆเลยเออบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยอันนี้อันนี้คือในวันธรรมดานะไม่ไม่เกี่ยวฟรีเดย์นะใช่ได้บินบอกเลยครับบอกเลยคุยเลยบินคุยเลยเขาเรียกวไงไอ้ก้อนเปลี่ยนหันผมหันไปซ้ายขวาซ้ายขวาพี่พี่เข้าใจไหมเพราะว่า I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just me. wanna be the best at what I know.